การทำทรายล้างรุ่นใหม่ใช้กาวนะคะ เราจะนำกาวของเราเนี่ยนะคะ เป็นกาวอเนกประสงค์ค่ะ สามารถติดได้ทุกพื้นวัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้โลหะกระเบื้องกระจกนะคะ คอนกรีต ทาลงไปบนพื้นที่ผิวบางๆนะคะ แล้วนำนะคะ กาวที่ผสมกับกรวดทรายแล้วเรียบร้อยสังเกตเนื้อนะคะ จะคล้ายกายศาสตร์นะคะ ไม่ต้องฉ่ำแฉะมากค่ะ ปาดไปบนชิ้นงานได้เลยนะคะ ฉาบเรียบ เม็ดทรายที่เราแนะนำนะคะ จะเป็นทรายเบอร์ 5 หรือเล็กกว่านั้นนะคะ วัดด้วยเวอร์เนียจะเป็นขนาด 1-3 มิลค่ะ ยิ่งฉาบบางนะคะ งานยิ่งละเอียดสวยแล้วก็ประหยัดนะคะ ผลงานของเรานะคะสามารถทำได้นะคะ อยู่ที่ 2-3 มิล นะคะ บางสุดตัวนี้เป็นวัสดุตกแต่ง นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้พื้นที่ 40 ตารางเมตรเลยทีเดียวต่อกาวถังหนึ่งนะคะ ประหยัดมาก ตัวกาวนะคะ ใช้เวลาแห้งประมาณ 6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาตกแต่งอยู่พอสมควรนะคะ แต่แรงยึดเกาะเขาจะสูงมากนะคะ นี่ขนาดที่เรายังไม่แห้งดีนะคะ ช่างจะตะแคงหรือคว่ำให้ดูนิดนึงนะคะ พอเวลาเรากดฉาบปาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหน้างานของเราเนี่ยสามารถทำงานในแนวตั้งได้นะคะ หรือว่ารอเพียงเล็กน้อยค่ะ ก็สามารถขึ้นงานในแนวตั้งได้เลย ตัวนี้แรงยึดเกาะจะสูงมากค่ะ นี่นะคะ ความได้เลยนะคะ วางตะแคงแนวตั้งทำขั้นบันไดค่ะ โคนเสาผนังได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราเป็นงาน ภายในนะคะ indoor นะคะ ไม่โดนน้ำนะคะ งานของเราก็จะจบเพียงเท่านี้เลยค่ะ ปล่อยให้แห้งก็คือเสร็จแล้วนะคะ ยกเว้นถ้าเป็นงาน outdoor ค่ะ งานโดนน้ำนะคะ ก็แนะนำให้เคลือบผิวนะคะ อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเรามีจัดจำหน่ายน้ำยาอะคริลิกนะคะ สูตรเข้มข้นค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถ เพิ่มความเงางามนะคะ แล้วก็ป้องกันน้ำนะคะ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งปกติงานทรายล้างทั่วไปนะคะ ที่ใช้ปูนทรายหินกรดเกลือล้างเนี่ย พอไม่เคลือบเนี่ยเม็ดทรายก็จะหลุดออกจากคอนกรีตอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เพิ่มนะคะ การเคลือบผิว ขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเรา นี่นะคะวางทิ้งไว้ให้แห้งนะคะรอบๆชิ้นงานนะคะหรือแม้กระทั่งตัวชิ้นงานเองก็จะใสไปเลยนะคะสวยงามมากสำหรับท่านที่สนใจนะคะเราจัดเทรนนิ่งอย่างนี้ฟรีทุกอาทิตย์เลยนะคะสามารถติดต่อขอรับนะคะสิทธิ์ในการมาเยี่ยมชมโรงงานของเรานะคะนอกจากตัวทรายล้างแล้วเรายังมีงานพิมพ์ลายค่ะงานอิฐบล็อกนาโนนะคะหลังคาเหล็กนาโนทัชไฟเบอร์ป้องอ้อยด้วยอีกมากมายนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสามารถโทรมาขอคำปรึกษาก่อนได้ฟรีนะคะมีบริการจัดส่งฟรีนะคะสำหรับสินค้าบางรายการนะคะที่จัดโปรโมชั่นอยู่ ตัวกาวตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ1ถังเพียง 4,900 บาทค่ะทำได้ 40 ตารางเมตรนะคะหรือถ้าเราทำหนากว่านั้นนะคะ ก็จะใช้ได้น้อยลงซึ่งไม่จำเป็นนะคะมันก็จะแห้งช้าด้วยแล้วก็เปลือง วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ